โอ้ย อากาศอีหยังมาฮ้อนกระเดียกระดอแท้มาอบมาเอาไปนาแท้นอนี่นอ โอ้ย เอ้า บักลา ปีนี้โตสิจบป.6 แม่นบ่นี่
แม่น
ยายก็บ่รู้ว่าสิส่งโตไปเรียนโรงเรียนใด โรงเรียนดีๆก็มีแต่ในเมืองใหญ่ๆแหม
แม่น
นี่ก็ปิดแต่โควิดปิดแล้วปิดอีกอยู่จนบักลาหน้าเฒ่าหมดแล้วเนี่ย
แม่น บ่แม่น
โอ้ยบ่แม่นก็บ่แม่นลูกหลา บ่เป็นหยังดอกหน้าเด็กน้อยหน่อยนึง
กินบักเงาะปะ
เฒ่าหลายๆ แถวบ้านเฮาก็บ่มีโรงเรียนดีๆเนาะ
มีครับ
ไผวะ
มีครับ
ฮะมันมีอีหลีติอยู่ไสล่ะโรงเรียนน่ะ
อยู่นี่เด้ปะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้ง
คือหยัง
อิหยัง
สถาบันบึงกาฬสวยสง่า แหล่งวิชาพัฒนายิ่งใหญ่ เกียรติระเบื้องลือไปไกล ภาคภูมิใจสถาบันเราเหล่าฟ้าแดง การกีฬาฟ้า
We warmly welcome you to Bungkan School, where you can have quality education producing students acquired with knowledge and skill that makes them globally competitive individuals who are ready to conquer the world. สวัสดีค่ะคุณยาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบึงกาฬนะคะ
ป๊าดนักเรียนโรงเรียนนี่สมัคเก่งคักกระดักกระดอแต่เบิ่งดูเว้าเป็นน้ำไหลไฟดับเลย
แม่น
คันโตมาเรียนโรงเรียนนี่ละบักลาคือแล้วโตก็สิได้เก่งคือเขา
โอ้ยแต่บ่ทันได้เรียนก็ยังเก่งอยู่
แม่นอยู่บ่
แม่น
แสดงแต่เบิ่งให้ยายเบิ่งได้บ่
โอเค
Are you ready?
วะเอเอเอวะเอเอวะเอเอ
คุณยายพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับพร้อม
งั้นเข้าโรงเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ สงบเงียมบักหลาเอ้ยเขาสิหาว่าเขา
โรงเรียนบึงกาฬของเรานะคะ บ้านเลขที่ 211 หมู่ 1 ถนนบึงกาฬพังโคน ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬค่ะ
เนาะคักบ่
โรงเรียนบึงกาฬของเรานะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ใกล้ลุ่มแม่น้ำโขง แล้วก็มีทรัพยากรที่สวยงามด้วยค่ะ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะคะ คุณภาพการศึกษาของเราก็ยังเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปด้วยค่ะ ต่อไปหนูจะพาคุณยายไปพบบุคคลสำคัญของโรงเรียนกันนะคะ ก็คือพ่อผอ.นั่นเองค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายสุรสิทธิ์สิทธิอมรผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีนักเรียนจำนวน 3,030 คน ซึ่งมีนวัตกรรมในการบริหารจัดการก็คือบึงกาฬโมเดล โดยมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice คือ การพัฒนาสมรรถนะบุคลากรเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการทำงาน ด้วยการเสริมสร้างพลังอำนาจหรือ empowerment โดยมีวิสัยทัศน์คือ ฝนตกฟ้าห้องอย่าริรุงไปไก่ก่อนสไปจังไปขี้ไฟครัวจึงครัวลูกแต่ป่ามาเฮือนลูกแต่สวนมาบ้านขี้ข้านไปทางไก่ให้มาเรียนโรงเรียนบึงกาฬนี้
อัตลักษณ์ของโรงเรียนบึงกาฬนะคะ มีสัมมาคารวะยิ้มไหว้ทักทายกันค่ะ ส่วนเอกลักษณ์นะคะ คนดีสีบึงกาฬสืบสานวัฒนธรรมไทยก้าวไกลสู่สากลค่ะ
สีประจำโรงเรียนเด้ล่ะ
อ๋อ สีประจำโรงเรียนก็คือสีฟ้าแดงค่ะ
โอ้ยยายมาก
ดี
เจอจ้าจังจะ
เอื้อยครับเอื้อยครับผมถามแน่โรงเรียนนี่เขาสอนอีหยังแน่ครับแล้วมีวิชาภาษาต่างประเทศบ่
ครู่หลายปานใดโรงเรียนนี่นะมีครูเก่งๆบ่ตึงหลายปานนี้มันมีห้องหยังแน่นี่นะ
ถ้ายามผมโดดเรียน ยายสิฮู้บ่นี่ แล้วย่างมาวังหันนี่อาคารหลายหลายจักอาคารหยังเป็นหยังแน่
เขามีวิธีดูแลลูกหลานยายจังใดแน่
เอาละค่ะคุณยายทุกคำถามมีคำตอบนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิตติชัยจันทกอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬ กลุ่มบริหารงานวิชาการ สำหรับโรงเรียนบึงกาฬแบ่งหลักสูตรออกเป็น 2 ระดับ คือระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล เปิดหลักสูตรดังต่อไปนี้ 1. หลักสูตรห้องเรียนปกติ 2. หลักสูตรห้องเรียนพิเศษกิฟเต็ด 3. หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ MEP นอกจากนี้โรงเรียนบึงกาฬยังจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 จัดให้มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร และกิจกรรมชุมนุม นอกจากนี้ผู้เรียนยังได้เรียนรายวิชาภาษาอังกฤษฟังพูด กับครูชาวต่างชาติเจ้าของภาษา Native Speaker และยังได้เลือกเรียนรายวิชาเพิ่มเติมภาษาต่างประเทศที่ 2 มี 4 วิชาด้วยกันคือ 1. วิชาภาษาจีน 2. วิชาภาษาเกาหลี 3. วิชาภาษาญี่ปุ่น และ 4 วิชาภาษาเวียดนาม และโรงเรียนยังจัดการเรียนการสอนสาระเพิ่มเติม ประกอบด้วยรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง IS 1 รายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอ IS 2 และรายวิชาการนำความรู้ไปใช้บริการสังคม IS 3 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และปีที่ 5 หากนักเรียนและผู้ปกครองที่สนใจให้บุตรหลานเข้าศึกษาเรียนต่อที่โรงเรียนบึงกาฬ ต้องการที่จะรับทราบข้อมูลค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าเทอมและค่าอุปกรณ์การเรียนนั้น ท่านสามารถที่จะติดตามได้ที่กลุ่มบริหารงานงบประมาณต่อไป
สวัสดีครับกับผมนายณัฐพงศ์ บุญฤทธิ์ครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬกลุ่มงานบริหารงานบุคคลและงบประมาณนะครับสำหรับโรงเรียนบึงกาฬมีบุคลากรที่เป็นข้าราชการประจำทั้งหมด 138 ท่าน บุคลากรที่เป็นครูผู้สอน 158 ท่าน บุคลากรทางการศึกษาอื่น 16 ท่าน ครูชาวต่างชาติ 12 ท่าน ด้วยการขับเคลื่อนโรงเรียนบึงกาฬนะครับด้วยความที่มีคุณภาพ จึงทำให้คุณครูโรงเรียนบึงกาฬได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นจำนวนมากนะครับ เช่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองโอเบกอวอร์ดครูผู้สอนดีเด่นจำนวน 2 ท่าน รางวัลสิ่งประดิษฐ์ระดับนานาชาตินะครับจากสถาบันวิจัยแห่งชาติ รางวัลครุสดุดี รางวัลพระฤหัสบดีเป็นต้น สำหรับกลุ่มงานงบประมาณนะครับ โรงเรียนบึงกาฬมีการเก็บเงินค่าบำรุงการศึกษาจำนวน 3 หลักสูตรด้วยกัน 1. หลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล 2. หลักสูตรส่งเสริม การเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ 3. หลักสูตร MEP Meaning English Program นะครับสำหรับเงินงบประมาณที่ได้มาจากลูกนักเรียนนะครับโรงเรียนจะจัดทำแผนปฏิบัติการ ซึ่งเงินทุกบาทสามารถลงสู่ผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ครับลำดับต่อไปขอเชิญพบกับกลุ่มงานบริหารกิจการนักเรียนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐการสิทธิจันเสนรองผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน โรงเรียนของเรามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง มีชมรม To be Number One ได้เป็นตัวแทนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้ไปแข่งในระดับประเทศ setting สถานศึกษา มีสภานักเรียน คลินิกให้คำปรึกษา มีงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และ MOE Safety Center ต่อไปขอเรียนเชิญพบกับรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัฒน์ กิติอาสา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬ รับผิดชอบกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบึงกาฬมีเนื้อที่ทั้งหมด 54 ไร่ 2 งาน 74 ตารางวา นอกจากนี้ยังมีห้องปฏิบัติการทางภาษาจำนวน 10 ห้อง แยกเป็นห้องภาษาอังกฤษ 10 ห้อง ห้องภาษาต่างประเทศที่ 2 จำนวน 4 ห้อง ได้แก่ ห้องภาษาญี่ปุ่น ห้องภาษาเกาหลี ห้องภาษาจีน และห้องภาษาเวียดนาม และมีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์อีก 12 ห้อง แยกเป็นห้องฟิสิกส์ 2 ห้อง ห้องเคมี 2 ห้อง ห้องชีวะ 1 ห้อง ห้องโลกและดาราศาสตร์ 1 ห้อง และห้องวิทยาศาสตร์ทั่วไปอีก 6 ห้อง และยังมีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น โดมผีเสื้อ ห้องงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ทั้งมีสื่ออุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการจัดการเรียนรู้อย่างครบครัน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล
จากกระบวนการการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลนะคะทำให้นักเรียนของเราได้รับรางวัลการแข่งขันต่างๆ และได้รับการศึกษาต่อในชั้นอุดมศึกษาค่ะ เช่น ศึกษาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์แล้วก็แพทยศาสตร์ค่ะแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณยาย
โอ้ยอยากเรียนบ่อยากเรียนบ่ โอ้ยป๊าดโรงเรียนมันดีปานนี้นะยายมักยายมักยายมาสมัครเรียนนำแน่ได้บ่ลูกหลา
ยาย
ฮะ
โรงเรียนเดบ่แม่นบ้านพักคนชรา
ยาย ยายครับยาย
เดี๋ยว
ยาย
ได้ยินเสียงหยังบ่
ยาย ยายครับยาย
ผู้ใดเอิ้น
แม่นฮะ
ยายครับยายครับ
หึ
ยายยายครับ
ผู้ใดเอิ้น
ผมสิเมื่อยแล้วผมขอเอาแว่นคืนนะครับ
โอ้ย มาเสียดายแท้น้อ กำลังสิซองเห็นผู้หล่อๆแหมเมื่อกี้นี่แหม
บ่อึดบ่อยากเด้ครับอยู่โรงเรียนหันไปเบิ่งไปเบิ่ง
ว้ายเว้าไปแต่ไปเถอะว้ายเอาคืนครูเพิ่นเถอะแม่
มาครับมาเข้ามาเข้ามา
โอ้
เพิ่นสิเมื่อแล้ว
ก็ว่าสิรักอยู่ไหม
ไว้ อดไว้อดไว้
เดี๋ยวผมเมื่อก่อนเด้อสันครับผมพ้อกันใหม่เด้อครับ
โอ้ยขอบคุณคุณครูเพิ่นนะลูกโอ้ยขอบคุณคุณครูหลายๆเด้อ
เอา ผมโอ้ครับผม
พายายส้มโรงเรียนหั่น
ครับผม
เดินทางปลอดภัยเด้อครู
ครับผมโอ้มาโรงเรียนกันนะบัดนี้
ครูเราหลุดรอแหมยายติดใจ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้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 
ไปนั่งแล้วบัดนี้
เป็นหยังล่ะไปเบิ่งซอยเล่าดู ครูรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
อ๋อหัวเทียนบอดบนน้องเป็นหยัง
ไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วทำไมครูไม่บิดลูกกุญแจล่ะ
อ๋อเพราะบิดแล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแฮ่
เพราะบิดแล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติด เนี่ย
สองยายหลานเนี่ยมักเบิ่งแต่โฆษณาคือกันเด้นี่เนาะครู่ก็มักเบิ่งกันเอ้าบักหำเดี๋ยวครู่เมื่อก่อนเด้อพ้อกันอยู่โรงเรียนเนาะเฮาเนาะ
โอเคครับ
คุณยายเมื่อก่อนครับผม
ค่ะหวัดดี
ครับสวัสดี
ครับ
หวัดดีหวัดดี
ครับ
ครู
คร
ค่ะครูหัวัดดีค่ะ
บผม
ขับรถดีๆเด้อ
ครู
ติดระบัดนี่ นั่น
ติดบ่ล่ะครู
นั่นล่ะนี่ดิ
นี่ ปิดสตาร์ทติดไง
ติดแล้ว ปิด
ไป
ไปบัดนี้เอาไม่ยังละไม่ใหญ่อันนี้นะ
เอา
ไม่ยายอยากไปน้ำครูแหม
ลงมาก่อนลงมาก่อนอย่าเฝ้าไปไปประชุมผู้ปกครองก็ได้แล้วไปตอนประชุมผู้
โอ้ ยไปน้ำบ่ได้บ่
แม่นพ่อกันอยู่โรงเรียนเหมือนครับ
ปกครอง เออ
ไปก่อนเด้
ครูหลดมากครูด้วยนี่นะ
อ
ตาสมตาวัดเบาๆก็ได้นะแหม
อดบ่ไหวแล้วโอ้ยครูครูทาแน่ทาแน่ครู ครู ครู
พ่อเสื่อมเจ้าเนี่ย
โอ้ ยครู ครู
บ๊ายบายเด้อ
ขึ้นฮอดเด้อครู โควิดก็มาปิดตั้งโดนจนโตนาเทาเมื่อแล้วนี่
แมน บ่แมน
บักลาปีนี้โตสิจบม.6 หนาเด็กน้อยหน่อยนึง
กินมังเงาะปะ
เท่าหลายๆ Thank you แซ่บเลยกรอบดี
เงาะโรงเรียน
โตไปลักใส่มาก
โรงเรียน
อ้าวแม่บอก
ครับ
มื่อลาห้องย้ายไปลักนั่น
ไปพบบุคคลสำคัญของโรงเรียนกันค่ะ ก็คือพ่อของ อของเรานั่นเอง
พ่อของผอ
เห็นไหม
ขอเสียงจากไมค์
สวัสดีครับน้องอาร์มเป็นไงบ้างครับรู้สึกว่าวันนี้เรา มาอีกสิครับมาอีกสิ
ก้าวไกลสู่สากลค่ะ
โอ้เราสีโรงเรียนประจำ
สีประจำโรงเรียน
เจอจ้าแจ่มจรัส น้ำเงินแดงวันนี้แม่ใส่มาแหละเจ้าคือสิขึ้นเนาะ
ขึ้น
แมน
ที่สุด
คำถามที่คุณยายถามมามีคำตอบทุกคำตอบเลยนะคะ
เอาไหม
คำตอบทุกคำถามสิ เอาละค่ะคุณยายทุกคำถามมีคำตอบกันเลยโอ๊ยเอาใหม่
เยี่ยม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 
ยายบ่มาสมัครบ่
เอาต่อเลยบ่
บ่ฮู้
โอ้ยมันสุดยอดอีหลีเด้อโรงเรียนบึงกาฬแม่นบ่บักลา
แม่น
อุ้ย perfect
perfect นำ
2 นิ้ว
ครับ
กดไลค์ถึกใจ
ยายครับยาย รีบจัดเรา รีบจัดเลย โอเคเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ครูเพิ่นก็รอเนาะยายเลยอยากไปโรงเรียนแต่ดิ อดเอาสิอดเอาเท่าแล้ว
เอาหลายน้ำมาสิกระเด็น
หัวเทียนบอดบ่หัวเทียนอยู่บ่ลุง
เมื่อไหร่ยายจะถามเมื่อไหร่ยายจะถามครูรถเป็นอะไร
ต้องถามเด้
3 2 1เอา <laughs> สตาร์ทเฉย สูงขึ้นเรื่อยๆเอาไว้เอาไว้
Are you ready?
วะเอเอเอวะเอวะเอเอเอ เอบ่มีผู้ใดทักแน่บ่